เขาไม่ได้ยินเสียงเราเลยวะ ทาร์ซาน ไม่ได้ยินเสียงเราอะ ทาร์ซาน ไม่ได้ยินเสียงเราเว้ย ไม่ได้ยิน ทาร์ซาน เอาเอาหามองไว้หามอง ทาร์ซาน อยู่นี่ มานี่เร็วทาร์ซานมานี่ นี่ผมว่าอยู่ตรงนี้ดีกว่าเพราะว่า มันปลอดภัยกว่านะแล้วก็ มันไอ้นี้ดีกว่า ทาร์ซาน สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นไงทาร์ซานสบายดีไหม
สบายดี
โอเคพี่แฟรงค์ไม่สบายเลยช่วงนี้ <coughs> อายหนักมาก
ครับ
เป็นไง
ไปไปได้แล้ว
ดูทาร์ซานอืดนานไหมทุกคน
น้ำเย็นมาก
อืม น้ำเย็นไหม
เย็นมาก
เย็นมาก ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมก็สวัสดี พี พี เอฟ ซี ลุงป้าน้าอากันทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister Frank นะทุกคนทุกคนครับวันนี้เนี่ยผมก็จะกลับมาหาทาร์ซานกับพี่ยมอีกครั้งนะครับ <coughs> นอกจากว่าผมเนี่ย ไม่ได้มาหาทาร์ซานกับพี่ยมเนี่ยหลายวันแล้วนะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ไม่สบายหนักป่วยจัดๆเลยนะแบบโหขั้นที่แบบว่าเกือบไปโรงพยาบาลกันเลยทีเดียว แต่ดีว่าผมเนี่ยมียาตัวแรงนะทุกคนดูดิหน้าผมเนี่ยบวมหมดเลยนะแม้กระทั่งตอนนี้ผมก็ยังไม่หายดีสักเท่าไหร่เลยนะครับ มันยังเจ็บข้างในอยู่นะเหมือนแบบว่า มันเจ็บปอดเจ็บอะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้เป็นอะไรทุกคนมันก็เกิดจาก ร้อนในอาการร้อนในอะไรแบบเนี้ยผมไปเจาะเลือดแล้วไปตรวจอะไรต่ออะไรแล้วอ่ะมันก็ไม่เจอเชื้อมาลาเรียหรือว่าไม่เจอโรคอะไรอย่างอื่นนะ แต่มันก็จะมึนหัวทั้งวันวิงเวียนทั้งวันร่างกายไม่มีแรงไม่อยากทำอะไรเลยทุกคน คือ ตอนนี้แย่แย่แย่มากๆเลยนะครับแล้วก็ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้พี่พี เอฟ ซี ดูเนี่ยหลายวันเลยนะเนื่องจากว่าไม่สบายจริงๆทุกคนแล้วก็ป่วย วันนี้พออาการดีขึ้นนิดหน่อยเนี่ย จะมาหาทาซานนะ เพราะว่าตอนเนี้ยมันครบเวลาเดือนอีกสามวันละ ที่ทาซานเนี่ยเขาจะต้องกลับพม่านะทุกคน ไม่รู้ว่าเขาจะกลับหรือเปล่า แต่ถ้าเขากลับรอบนี้ก็ผมก็โอเคนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้มีอะไรติดค้างอะไรเขาแล้ว เพราะว่าตอนที่เขากลับไม่ได้ช่วงนั้นอ่ะ มันเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ แล้วก็ขอกับพ่อเขาไว้นะ ตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่ฝนไม่ค่อยตกละ ตกอีกทีหนึ่งก็น่าจะเป็นเดือนสิงหานะครับ อะไรแบบนี้นะครับ สิงหา เอ้ยไม่ใช่สิงหาดิ น่าจะเป็นช่วงกันยาหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ แล้วก็พี่ๆ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ โทรเข้ามาบอกว่า โอ้น้องแฟรงค์พี่เสียดายเลข รถมอไซค์น้องแฟรงค์มาก ผมก็บอกกับพี่ เอฟ ซี หลายท่านเลยนะครับว่า นี่นะครับ ผมเนี่ยก็เป็นคนที่แบบให้ให้โชคให้ลาภเนี่ยค่อนข้างที่แบบ จะจะจะโอเคอยู่นะ จะแม่นอยู่นะทุกคน ถ้าทุกคนเคยดูผมแรกๆนะ ผมก็บอกว่าก่อนที่ผมจะไปถ่าย หนุ่มคนที่เฝ้าไร่นะ ผมก็ชี้ตัวเลข ว่างวดนี้นะ อย่าลืมซื้อกันนะครับ อะไรแบบเนี้ย นะ แล้วก็มีป้า เอฟ ซี คนหนึ่งที่เขาถูก เป็นลอตเตอรี่เลยนะ เยอะมากๆ แล้วก็เขาก็ได้ให้ค่าขนมนะ ยังไงก็ขอบคุณป้าเขาด้วยนะครับ เขาชื่อป้าขวัญใจนะทุกคน เป็น พี เอฟ ซี นะครับผม เขาก็เป็นชาวราชบุรีเหมือนกันนะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่เขาก็ถูกตัวเลขที่น้องแฟรงค์ชี้ให้ดูนะ ก็คือป้ายทะเบียนรถ ผมเองนั่นแหละอ่ะ <coughs> เอาละครับทุกคน ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ เสียงผมเนี่ยอาจจะยังไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อาจจะยังไอแล้วก็เจ็บปอดอยู่ แต่ว่าร่างกายเนี่ยก็คือปกติทุกอย่างแล้ว เหลือแค่เสียงกับปอด แล้วกันไอแค่เนี้ยทุกคน โอเค ถ้ายังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ เดี๋ยวเราจะไปดูน้ำว่าเราจะข้ามน้ำกันได้หรือเปล่านะทุกคน ถ้าข้ามได้เราก็จะข้ามนะ ถ้าข้ามไม่ได้ก็ เราก็จะไม่ข้าม เราก็จะไม่ฝืนนะทุกคน เพราะว่าเราก็ร่างกายก็ยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค ถ้าพร้อมไปกันเลยครับผม ผมลืมบอกทุกคนนะครับ วันนี้ <coughs> ผมมาคนเดียวนะ เพราะว่าน้องๆเนี่ยแต่ละคนก็ ไม่ว่างกันเลย ป่วยกันมากๆนะครับ ช่วงนี้ โอ้ย ทุกคน น้ำมันเริ่มลด วูบเลยไวมากเลยนะ ผมมองไกลๆผมเห็นเลยนะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องนี้เห็นหรือเปล่า <coughs> แต่ว่าน้ำมันลด แบบวูบเลยนะ จากที่น่ากลัวน่ากลัวตอนเนี้ย กลับกลายเป็นน้ำเนี่ยใสมาก นะครับ <coughs> โอ้ย เจ็บปอดมากทุกคน นี่ ว้าว สวยมากทุกคน แต่ประเด็นเนี่ยผมจะลงไปทางไหนก่อน สวยไหมทุกคน สวยนะครับ นี่จากที่น้ำน่ากลัวน่ากลัวนะ ตอนเนี้ยใสหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปที่เดิมประจำนะทุกคน เพราะว่าตอนนั้นน่ะ ตอนที่น้ำยังไม่ท่วมเนี่ยเราก็จะลงกันทางนี้นะ แต่ตอนเนี้ยไม่รู้ว่าจะลงได้หรือเปล่า ขอดูก่อนนะ ผมรู้สึกว่าน้ำมันจะเหมือนแบบว่าพัดพวก โอ้โห ยังไงดีวะทุกคน เหมือนจะไปไม่ได้อะ ไม่ได้ เหมือนจะไปไม่ได้ ต้องหาทางลงใหม่แล้ว ก็มีอีกทางเดียวอ่ะ ผมต้องกระโดดจากตรงเนี้ย เนี่ย ต้องกระโดดจากตรงเนี้ยลงไปอ่ะ จากที่สูงเนี่ย แค่นั้นเอง ว้า ดูดิ ทุกคนดูแบบเนี้ยมันสูงมากแล้วก็มันชันมากนะ เนี่ยผมต้องกระโดดตรงเนี้ย แล้วก็ข้ามน้ำตรงนั้นไป แล้วก็เดินขึ้นไปนู่นอ่ะ มีทางเดียวนะ นี่นี่ กระโดดไปจาก เอ้ย เดี๋ยวว่าผมจะหาทางที่มันชันกว่านี้ มีปะ เดี๋ยวหาดูทางก่อนนะทุกคน เอาแบบที่ที่มันชันๆเลยอ่ะ หรือว่าที่ที่แบบมันลงง่ายๆกว่านี้นะครับ เพราะว่าผมไม่อยากอันตรายนะ มันนิ่งๆก็จริงนะน้ำนิ่งๆ เอ๊ะทุกคน แล้วก็ตอนเนี้ยบ้านน้องแฟรงค์อ่ะ เห็ดก็เริ่มขึ้นกันแล้วนะครับ คนก็เริ่มหาเห็ดหาอะไรแล้วนะ เนี่ยผมเดินมาแบบเนี้ย ดีไม่ดีฟุกเจอเห็ดก็ได้ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เห็ดก็เริ่มออกแล้วนะครับ นี่เจอเห็ด แต่ไม่ใช่เห็ดโคนนะ มีรอย มีรอยอยู่นะทุกคนเห็นปะ นี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย รอยเห็ด คนมาขุดเห็ดกันเนี่ย เฮ้ย ทาซาน เฮ้ย ทาซานเนาะ ทาซาน ทาซานทุกคน เจอทาซาน ทาซาน เขาไม่ได้ยินเสียงเราเลยวะ ทาซาน ไม่ได้ยินเสียงเราอะ ทาซาน ไม่ได้ยินเสียงเราเว้ย ไม่ได้ยิน ทาซาน เอาเอาหามองไว้หามอง ทาซาน อยู่นี่ มานี่เร็ว ทาซานมานี่ นี่ผมว่าอยู่ตรงนี้ดีกว่า เพราะว่ามันปลอดภัยกว่านะ แล้วก็มันไอ้นี้ดีกว่า ทาซาน สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นไงทาซานสบายดีไหม
สบายดี
โอเคพี่แฟรงค์ไม่สบายเลยช่วงนี้ <coughs> อายหนักมาก
ครับ
เป็นไง
แต่สายก็หาย
ทาซานก็อาย
อยากจะตามเลย
ทาซานเป็น ทาซาน
ครับ
ทาซานกินข้าวยังเนี่ย
แต่ตอนจะค่อยขึ้นไปกินแต่ตอนจะมาดู
เป็นไงบ้างที่ตรงนู้นอ่ะมันเป็นไงบ้างทาซาน
มันเปลี่ยนแล้ว
เปียกไหม
เปลี่ยน
พี่แฟรงค์อยากดูไปดูได้ป่ะ
ไปดูได้
ไปพี่โยม
แต่ตอนที่จะตอนจะมาเล่นน้ำ
อ๋อทาซานจะมาเล่นน้ำแต่เช้าเลยเหรอ
ใช่
โอ้ พี่แฟรงค์ก็มาหาทาซานแต่เช้าเลย เพราะว่าทาซานจะกลับแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่จะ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 ตอนเย็น จะจะวันนี้ตอนเย็น
อะไรนะ
อาจารย์จะกลับวันนี้ตอนเย็น
ทาซานจะกลับวันนี้ตอนเย็น
ใช่
โอเคกลับพม่าแล้วใช่เปล่า อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยเด้อ
โอเคครับ
และทาซานจะมาอีกเมื่อไหร่อ่ะ
อาจารย์มาไม่รู้
ยังไม่รู้
ต้องดูที่พ่อ
อ๋อต้องดูที่พ่อโอเค โอ้ในวันนี้ผมก็ได้มายืนตรงนี้นะทุกคนจากที่แบบว่าตรงเนี้ย มันเป็นที่ที่แบบ ฝนตกหนักแล้วก็น้ำขุ่นเดินไม่ได้วันนี้ก็เดินได้แล้วนะ
อาจารย์จะมาเล่นน้ำตรงนี้
อะไรนะ
อาจารย์จะเล่น
อ๋อทาซานจะเล่นน้ำตรงนี้ โอเคไปเล่นเลย เดี๋ยวพี่แฟรงค์รอทาซานเล่นน้ำเดี๋ยวผมจะให้ทาซานเขาเล่นน้ำก่อนนะเขาบอกเขาอยากเล่นน้ำแต่เช้าเลยนะทุกคน อ๋อมันเป็นที่เล่นน้ำสบายเลยเดี๋ยวผมตั้งกล้องให้ทุกคนดูนะ เดี๋ยวให้เขาเล่นน้ำกันนะครับ
อู้ดาว อู้ แต่เราต้องมีคน เต้นมันเบาเลย แต่ตอนบอกว่า
ดูทาซานอืดน้ำด้วยทุกคน
น้ำเย็นมาก
อืม น้ำเย็นไหม
เย็นมาก
เย็นมาก
มันเป็นสายพี่แบงค์
อะไรนะ
มันเป็นสาย
มันเป็นทราย อ๋อทาซานจะไหลตัวลงมาเหรอ แบบไหน คน
พี่ยม
นี่ทาซานบอกจะทาซานจะจะไหลตัวลงมาให้ดูนะ
ไม่เป็นไรพี่ยม พี่ยมได้ไปก่อน
อืม ไหลตัวแบบนี้เอง เนี่ยเนี่ยแบบทุกคนไหลตัว ทาซานกับพี่ยมชอบ ทาซานก็ไอเหมือนจะไม่สบายด้วยนะทุกคน เหมือนเขาจะปีนต้นไม้กันหรือเปล่า ทาซานบอกว่าวันนี้ทาซานจะกลับ แล้วนะครับทุกคน เขาบอกตอนเย็นๆหน่อยนะครับ ช่วงเช้าเขาเลยมาเล่นน้ำเพราะว่าทางมันก็น่าจะเดินไม่ได้แล้วล่ะ แล้วก็ฝนก็ไม่ตกแล้วน้ำมันลดเยอะเลยนะครับ ถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงอยู่แล้วนะครับพี่พี เอฟ ซี ก็น่าจะคิดถึง แต่เราก็ห้ามเขาไม่ได้นะเพราะเราขอพ่อไว้แล้วอู้ ทาซานกระโดดมา หนาวไหม หนาวไหม
นะ
หนาว พี่โยมล่ะระวังนะพี่โยมอย่าขึ้นสูง
พี่โยม ไม่ต้องปีน
ไม่ต้องปีนนะเดี๋ยวหล่น อืมเดี๋ยวพี่โยมก็เจ็บขาเหมือนรอบที่แล้วอ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศนะทุกคน ว่ามันมันขนาดไหนนะครับ สวยมากเลยนะครับดูดิ ถามว่าสวยไหมมันก็สวยนะ เนี่ยน้ำมันไหล ตลอดเลยนะครับ นี่ ดูดิเย็นช่ำเลย เนี่ยคน จากที่เราเดินได้เนี่ยตอนนี้ก็ไอ้ทางเนี้ย มันเดินไม่ได้แล้วนอกจากว่าเราต้องมาทางนู้นกันอะรอบเนี้ย แต่ไม่รู้ว่า
พี่โยม
มาเพื่ออะไรเพราะทาซานไม่อยู่แล้ว
โยม
ทาซานทำอะไรอ่ะ
อาจารย์เล่นครับ
ทุกคนดูดิ มันมีพวกขยุงขยะเนี่ย เต็มไปหมดเลยนะครับ สวยนะ ถามว่าสวยไหมมันก็สวยนะ ธรรมชาติแบบ น้ำมันท่วมไปทีหนึ่งเนี่ย มัน พอเวลาน้ำมันตื้นเนี่ย มันแลดูแบบสวยแล้วก็กว้างขึ้นนะ เพราะว่ามันได้พัดพวก กอมุงกอไม้อะไรพวกเนี้ย ออกนะทุกคน นี่บรรยากาศเช้าๆเลยนะครับ ยอมรับใจทาซานเลยกับพี่โยมเลยมาเล่นน้ำแต่เช้าเลย เดี๋ยววันนี้ก็ ทาซานไปละ เราก็ต้องดูแลน้องดอกไม้ละพี่โยม เดี๋ยวน้องดอกไม้ผมดูแลให้ดีนะไม่ต้องห่วง โอเค ทาซานตังที่พี่แฟรงค์ยังให้เหลือไหม
ดี พันหนึ่ง
โอเคยังเหลือใช่เปล่า
เรียกพันหนึ่ง
โอเค
พ่อพ่อเอาไปซื้อกับข้าว ทุกวันเลย
โอเค
พ่อเลยใช้เรื่องนี้ใช้เลย
โอ้ดู
เขาใช้หมดไปห้าร้อยแล้ว
สวยมากทุกคน นี่ให้พี่พี เอฟ ซี ได้เห็นบรรยากาศยามเช้านะ แล้วก็ ดูน้องทาซานไปด้วยนะครับเพราะว่า มาหาทาซานเนี่ยรอบเนี้ยน่าจะเป็นรอบสุดท้ายจริงๆแล้วแหละเพราะว่ามารอบหน้าไม่น่าเจอแล้วนะครับเพราะว่าเขาบอกเขากลับวันนี้ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนนะช่วงนี้ก็ ยังไม่เต็มร้อยนะร่างกายเดี๋ยวถ้าเต็มร้อยนะผมจะพยายามถ่ายคลิปให้พี่พี เอฟ ซี เนี่ยได้ดูทุกวันเลยนะครับ อดใจรอกันนิดนึงนะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังป่วยอยู่นะทุกคน ยังไม่เต็มร้อยนะครับกับร่างกายนะ ให้ดูนะว่าสวยขนาดไหนเห็นปะทุกคน บอกให้อากาศร้อนๆแบบนี้ทุกคนสามารถแบบมานั่งเล่นเย็นสบายเลยนะ ทาซานไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาเลยนะครับทุกคนเพราะว่าทาซานเองก็บอกว่าเหมือนจะไม่สบายด้วย ใช่ดินมันถล่มอ๋อพี่ยมกระโดดเจ็บขา
เรื่อง
อืม พี่ยมก็ <laughs> พี่ยมกระโดดเจ็บขาทาซานบอกว่าสมน้ำหน้า ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินแบบนั้นในกล้องอ่ะ ทาซานบอกสมน้ำหน้าพี่ยมก็เลยโมโห ตอนเขาอยู่มันก็มีความสุขนะมาเที่ยวหาเขาอะไรแบบนี้ทุกคน มันก็แลดูแบบมีความสุขนะได้เห็นเขาใช้ชีวิตแบบนี้นะครับแล้วก็มาถ่ายพี่พี เอฟ ซี ได้ดูกัน พี่พี เอฟ ซี ก็หลายท่านก็ชอบนะชื่นชอบนะครับ ทาซาน
ฮะ
พี่เดี๋ยว เดี๋ยวพี่แฟรงค์เดินไปดูต้นไม้ได้เปล่า
ได้
ทาซานไม่ได้ยินนะทุกคนเสียงน้ำเนี่ยคือมันดังมากเลยนะครับคือเราต้องตะโกนนะ ผมตะโกนไม่ไหวอะเจ็บคอ สวยนะทุกคน แดดเริ่มออกละหน่อยๆ ทาซาน
ฮะ
พาไปดูต้นไม้ได้ป่ะ
ได้ครับ
ที่ทาซานชอบปีนเล่นกันอะ ยังเหมือนเดิมไหม ทาซานปั้นรูปอะไรก็ไม่รู้
ไม่ใช่ค่ะ
มันบรรยากาศมันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ จากเดิมนะทุกคน น้องทาซานปั้นอะไรเนี่ย โอ้โห เปลี่ยนเปลี่ยนไปจากเดิมเยอะเลยนะครับ ใช่ใช่มันพังไปหมดเลยทุกคนเห็นปะ นี่ พังไปหมดทุกอย่างเลยอ่ะดูดิ ว้า โอ้ยน้ำแรง โอ้ยดูตรงนี้ดิมัน แบบถล่มเลย มันกลายเป็นดินขึ้นมาแบบนี้เลยทุกคนทรายดิ ไอตอนนั้นน่ะน้ำมันท่วมมาที่ให้ทุกคนดูอะท่วมถึงนี่เลยนะ ท่วมแบบ หนักจัดเลยอะ ดูดิมันโล่งหมดเลยทุกคนเห็นปะ ดูดิ ว้าวดูดิ โล่งเลยอะทุกคน โล่งไปหมดเลยนะครับ สดชื่นเลยอะเข้ามาทีแบบ แล้วก็แบบว่าดีนะน้ำมันท่วมแบบเนี้ยพวกยุงพวกอะไรเนี่ย ที่แบบเกาะกันเป็นรังๆหรือว่าอะไร หายหมดโอ้ตรงนี้ก็ท่วมนี่ทาซาน ใช่ไหม ดูดิ มันมีตอไม้ตอเบ้อเร่อทุกคน เนี่ย ตอไม้ตอใหญ่มาก เหนื่อยมากทุกคน นี่ น้ำมันมาถึงนี่หมดเลยนะ
แดงมาก
แรงเนาะ
ใช่
ตอนน้ำแรงๆอ่ะทาซานอยู่ไหนกันอ่ะ
อยู่บนอยู่นี่
มาไม่ได้เลยสิ
มันไม่ใช่
มาไม่ได้แล้วพ่อเป็นไงบ้างตอนนี้
เนี่ยพ่ออยู่บ้าน
พ่ออยู่บ้าน ทาซานไม่สบายเหรอ
ฮะ
ทาซานไม่สบายเหรอ
คือตอนเจ็บท้อง
ทาซานเจ็บคอพี่แฟรงก์ก็เจ็บคอ เหมือนกันเลย
พ่อก็ไม่ค่อยสบาย
พ่อก็ไม่ค่อยสบาย อ่ะแล้ววันนี้จะเดินทางได้เหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่
บอกพ่อถ้าไม่สบายก็อย่าเพิ่งเดินทางนะเพราะว่ามันไม่ใช่ใกล้ๆไงทาซาน
โอเค
โอ้ มันโล่งไปหมดเลยนะ ตั้งแต่แบบน้ำท่วมเนี่ยทุกคนนี่ เห็นปะ มันน้ำเนี่ยมาถึงนี่เลยนะทุกคน โล่งโจ้งหมดเลยนะครับ อืม เออเออตื่นเช้ามา ง่วงมาก แล้วทาซานกินข้าวยังเนี่ย
ยังไม่
ยังไม่ได้กิน
แต่ยังไม่ได้กิน
เดี๋ยวก็ล้มหน้าทิ่มหรอก นี่พี่แฟรงค์มาหาทาซานแต่เช้าเลยนะ กลัวว่าทาซานจะไม่อยู่ ทาซานนึกยังไงลงมาเล่นน้ำเนี่ยไม่หนาวหรอ
ไม่
ไม่หนาว แล้วพี่โยมมาสบายดีเปล่า ขาดีขึ้นยัง ก็พี่โยมกับทาซานก็ได้ไปนอนบ้านผมประมาณคืนสองคืนนะทุกคน เขาก็กลับมานะครับ เพราะคนมันเริ่มเยอะที่บ้านผม
ยกลงมาเล่นดูดิ
ระวังลื่นนะ
เดี๋ยวดูวิ่ง
นั่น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 
อย่าดูวิ่งเร็ว
นั่น เป็นไงสนุกไหมพี่โยม สนุก อือหือ อือหือ เอาเอาเอาไม่รู้เขาเล่นอะไรกันนะทุกคน <laughs> พี่โยม พี่โยมชอบนะ พี่โยมบอก อ้าพี่แฟงว่าทาซานไปล้างเนื้อล้างตัวกันนะมั้งทุกคน โอ้โห โล่งโจ้งเลยนะ บอกไว้ก่อนเนี่ย เห็นปะ โล่งโจ้งไปหมดเลยอ่ะ โอเค ทาซาน ในเมื่อเราจะไม่เจอกันอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยววันนี้พี่แฟรงค์อ่ะ จะอวยพรทาซานนะ กับพี่โยมนะ ขอให้ร่างกายแข็งแรงรู้เปล่า ไปที่นู่นอย่าขโมยของนะ
ครับ
มีเท่าไหร่ใช้เท่านั้น โอเคไหม
โอเคแล้ว
และเป็นเด็กดีรู้ไหม
โอเคแล้ว
พี่โยมด้วยรู้เปล่า อย่าไปทำอะไรมั่วซั่วนะ อย่าไปติดหญิงแล้วกัน โอเคไหม เดี๋ยววันนี้พี่แฟรงค์จะกลับก่อนทาซาน พี่แฟรงค์รู้สึกแบบไม่สบาย เดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสเดี๋ยวเราได้เจอกันอีกนะ
โอเคแล้ว
โอเคไหม
โอเคแล้ว
โอเค ไป กอดก่อนเร็ว โอเค พี่โยม โอเค โอเค
เปียกบัน ไปกินข้าวเอาไปไป
ทาซานจะกลับยังอ่ะ อ๋อเลอะจะไปล้างตัว โอเคไป เดี๋ยวพี่แฟรงก์ก็ต่างคนต่างแยกทางกันแล้วนะครับทุกคน เพราะว่า <laughs> ผมเองก็ไม่สบายเหมือนกันทาซานก็เหมือนจะไม่สบายแต่ไม่รู้ว่าเขาจะกลับเมื่อไหร่แค่นั้นเองนะครับ แต่ทาซานบอกว่าเย็นนี้ เขาจะขึ้น เขาป่าใหญ่แล้วนะทุกคนเขาจะเดินทางไปป่าใหญ่แล้ว พี่โยมก็เหมือนจะไม่สบายด้วยนะ โอเคล้างเนื้อล้างตัวก็ผมก็จะต้องเดินทางกลับแล้วทุกคน โอเคนะครับถ้ายังไงก็ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทาซานกับพี่โยมนะครับแล้วก็น้องแฟงด้วยนะเพราะว่าน้องแฟงก็รู้สึกไม่ค่อยสบายด้วยนะครับช่วงนี้ก็ เต็มที่ละผมไม้พี่ๆได้ยามเช้าขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะครับเดี๋ยวผมต้องกลับไป บ้านเองนะทุกคนโอเค bye bye พี่โยม น้องทาซาน bye bye โอเค ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะถ้ามีโอกาส เดินทางกลับก่อนนะทุกคน อุ้ย อุ้ย สวยไหมทุกคน โอเคนะทุกคนถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวเราคงได้เจอกับทาซานอีกแน่นอนนะครับ ถ้าเขากลับมานะผมเชื่อว่าเขาไม่น่าจะไปแบบนานอะไรขนาดนี้ทุกคน โอเควันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม